เซตายคะ ถ้าอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองจะต้องเริ่มยังไงดีนะ เป็นคำถามที่มือใหม่หลายคนงง ไม่รู้จะไปยังไงนะคะ วันนี้เซไตเฉลยแบบนี้แล้วกันค่ะ มือใหม่กิ๊กๆนะ อันดับแรกเลย ให้เริ่มไปศึกษาเรื่องของวิธีการออกเสียงพื้นฐานในภาษาญี่ปุ่นนะ ไปท่องเลยค่ะ เสียง 46 เสียงที่เป็นตารางฮิรางานะนะ อะ คะ ซะ ตะ นะ ฮะ มะ ยะ ระ วะ อา อิ อุ เอ โอ คา คิ คุ เก โค ซา ชิ สุ เซ โซ ไปท่องให้ได้ทั้งหมด 46 เสียงพื้นฐาน แล้วค่อยๆต่อยอดเสียงอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ มันจะมีเสียงขุ่น เสียงกึ่งขุ่น เสียงควบ เสียงกัก อะไรประมาณนี้นะ ค่อยๆทยอยเรียนเรื่องของระบบเสียงให้ได้ก่อนนะคะ ในช่วงของเดือน 2 เดือนแรกนะ เอาให้คล่อง เอาให้พูดแล้วคุ้นลิ้นนะว่า อ๋อ มันเสียงเป็นแบบนี้เอง อะไรแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่เราเริ่มฝึกเสียงตรงนี้ ให้เราฝึกอีกอย่างหนึ่งคู่กันไปเลยนะคะ ก็คือการฝึกท่องจำสำนวนกลุ่มหนึ่งที่เซไตเรียกว่าสำนวนสำเร็จรูปนะคะ ก็คือประโยคที่มันตายตัวว่างั้นเถอะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวัสดีพูดยังไง ขอบคุณพูดยังไง ขอโทษพูดยังไงนะ พวกนี้ก็คือให้ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองได้เลย ไม่ต้องไปสนใจว่ามันมาจากรากศัพท์อะไร มันใช้ไวยากรณ์อะไร ไม่ต้องไปสนใจ สนใจแค่ว่ามันออกเสียงแบบไหน แล้วก็เอาไปใช้ในตอนไหนก็พอนะคะ แล้วก็ฝึกพูดประโยคสำนวนสำเร็จรูปให้คล่องปรื๊ดคล่องปรื๊ดนะคะ เทคนิคตามสไตล์ของเซไตภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟก็คือ 1 ประโยคเราต้องพูดซ้ำๆอย่างน้อยนะ อย่างต่ำ 5 ครั้งด้วยกันนะคะ พอเราพูดสัก 5 ครั้ง ยกตัวอย่างเช่นคำว่า โอไฮโอ ตอนแรกเราจะพูดไม่เป็น ไปไม่เป็นถูกปะ เพราะมันไม่รู้ไงว่าออกเสียงยังไงนะคะ ฟังยังไงให้เลียนแบบแบบนั้นเลย แล้วก็พูด โอไฮโอ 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 อย่างต่ำ 5 ครั้งนะคะ พอเราพูดอย่างต่ำแต่ละประโยค 5 ครั้งเนี่ย ปากเราลิ้นเราเนี่ยมันจะเริ่มมีพัฒนาการหรือว่าค่อยๆปรับตัว เพราะเสียงบางเสียงเนี่ยมันใช้รูปปากที่ไม่เหมือนภาษาไทยอะไรประมาณนั้นเนาะ เราก็จะเริ่มแบบเริ่มคุ้นเคย คุ้นลิ้น คุ้นปากอะไรประมาณนั้นนะคะ ฝึกสำนวนสำเร็จรูปนะ เดือนที่ 1 ถึงประมาณเดือนที่ 3 เนี่ย ฝึกให้จังหนับจริงจัง จึ๊กจัก จึ๊กจุ๋ย ฝึกยังไงวะ ฝึกเยอะๆนะคะ วันละ 1 ประโยคก็ยังดีนะคะ อย่างน้อย 3 เดือนเราก็ได้แล้วเกือบ 100 ประโยคนะคะ ได้ใช้แน่นอนค่ะ ใครสนใจเดี๋ยวติดตามเซไตนะ เซไตจะมีซีรีส์ที่เกี่ยวกับสำนวนสำเร็จรูปมาเสิร์ฟพวกเราทุกคนค่ะ